ครับผมมาเจอพี่น้องไทลื้อสิบสองปันนาเนาะ แมวสิบสองปันนาอยู่บ้านไหนไฟ
อยู่บ้านชาย
บ้านทราย
ข้ามเออ ไปกัดแอน
เมืองไหนเมืองลงเมืองเมือง
เมืองเจ
เมืองแจกะ
เมืองเจบ้านชาย
อ๋อ เมืองแจบ้านทรายเนาะ ครับผมอ่าพี่น้องสิบสองปันนาอ่าพี่น้องจะเดินมาแอวเอ่อแมวเมืองลาดกำลังเข้ามาเนี่ยคือยามมาหลายปอกเหรอ
เออ
มาสิกำเด้อเหรอ มาแล้วกุนมาแล้วกุน สบายกันโอ้หนึ่งคนคนเดียวกันหมดนะผม อ่ะจนจนจนจะไปต้องแล้วเฮ็ดไปแถวไปแล้วเอ้าครับผมสิบสองปันนานะเมืองนี้เป็นเมืองชายแดนนะผมก็เรียกว่าเมืองลากับสิบสองปันนาใกล้เคียงกันนะ อ่าดูเขาไทยลื้อกัน อ่าบางทีไทยลื้อนี่เขามางานนี่เขาจะได้เทียนนะผมสังเกตนะ อ่าเมือง เมืองลาอ่าทางสิบสองปันนาเข้าไปทางเมืองลานะผมพี่น้องไทยลื้อสิบสองปันนาแอวกัน มาไกลอยู่ ก็มันเป็นชายแดนนะผมตรงนี้เขาเข้ามาเที่ยวได้อยู่นะ อ่า อ่าวัดตรงนี้ถือว่าเป็นวัดท่องเที่ยวนะผม ไทยลื้อสิบสองปันนาของจริงๆนะ อ่าสำเนียงภาษาที่ไทยไทยลื้อนะผม อ่าดูเขาจะขึ้น ให้สังเกตนะขณะที่เขาจะขึ้นเขาเขานัดแนะกันมาดีผู้หญิงขึ้น อ่าผู้หญิงด้านซ้ายผู้ชายด้านขวาประมาณนั้นนะแล้วก็มีการถอดรองเท้าด้วย ดูนะครับผม อ่าชาวไทยลื้อสิบสองปันนานะมาคารวะ อ่าสักการะที่พระธาตุหลวงแห่งนี้นะผม ผมนี่ก็คือเรื่องราวหนึ่งในเรื่องราวที่ประสบการณ์ที่ผมมาเที่ยว ที่วัดพระธาตุแห่งนี้นะเดี๋ยวจะดูที่อื่นต่อนะผม ดูชาวไทยลื้อสิบสองปันนามาแอวธาตุก่อน